เนี่ยช็อกโกแลตแอบเซอร์ไพรส์เรื่องก็คือใกล้วันเกิดเพื่อนสนิทของเราแล้ว
ก็เลยอยากมาทำการ์ดเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อน
ทำการน่ารักน่ารักให้คนสำคัญกันเถอะ
อุปกรณ์ก็ประมาณนี้
แต่ที่สำคัญคือช็อกโกแลต วันนี้ก็เลยเลือกช็อกโกแลตที่กินประจำ Ritter Sport
อันปุ๊กปิ๊กรูปทรงสี่เหลี่ยม
เห็นแบบเนี้ยน้องเขาถูกนำเข้ามาจากเยอรมันเลยนะ
สีสดใสน่าเอามาทำการ์ดจัง
เตรียมกระดาษมาแล้วก็ตัดเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ ใช้กระดาษสีตามรสชาติช็อกโกแลตอร่อยทุกสีสายหวานเข้มถูกใจสิ่งนี้
นี้ อะ
Ritter Sport ในหนึ่งซองมีตั้งหลายรสซองนี้คือ
แน่
milk chocolate mix ใครชอบความกรุบกรอบก็ต้องช็อกโกแลตผสมคอนเฟลกซ์
ใคร
ทุกคนดูความคอนเฟกกรอบอร่อยมาก
กรอบ อันนี้เป็นแอลมอนด์
เขาผสมคาราเมลมาด้วยนะ หวานหอมกำลังดี
สายเจ้มจนต้องดาร์กช็อกโกแลต mix
ดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์กับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แน่
อืมเข้มข้นมาก
ต่อจากกระดาษยาวก็พับสลับกันไปมาแบบนี้
แอบมีความคล้ายสปริงเสร็จแล้วก็วาดรูปหัวใจ
ตัดตามเส้นไปเลย
ใจต่อกันแล้ว
จากนั้นก็ติดกาวสองหน้าและแปะลงไปหลังช็อกโกแลต
เรียบร้อย
รุ่นใหม่พกพาสะดวกสุดๆเซอร์ไพรส์เพื่อนกัน
ไป
เราใช้ขนาด สามสิบ กรัมราคา ยี่สิบแปด บาทเท่านั้น
ไปตามได้ที่เซเว่นทุกสาขา
ทำวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษได้ด้วยตัวเรา